สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวรถที่บ้านนะครับ ว่าเหลือคันไหนบ้างนะครับ ก็คันนี้ก็ติดจองแล้วก็รอส่งนะครับ รอส่งหลังสงกรานต์นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น บาทก็เป็น พี ซี ร้อยเอ้ย พี ซี สองร้อย รุ่น หก นะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น บาท ใครหาไว้ยกอ้อยนะครับ หรือว่าไว้ยืนบ่อหินบ่อทราย แล้วก็ผสมปูน แล้วก็ คันนี้ลองดูคันนี้ได้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มาคันนี้นะครับ คันนี้เป็นซูเปอร์นะครับ คันนี้เป็น เอส เค สองร้อย รุ่นแปดซูเปอร์นะครับ วาย เอ็น สิบสอง นะครับ คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็คันนู้นเป็นรถตักก็แสนห้านะครับ คันนู้นแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เฮ้ย ประมาณนี้แหละ หนึ่งแสน แสนหน่อยๆนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้รถ เจ็ดพัน ชั่วโมงนะครับ เจ็ดพัน ชั่วโมง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ เป็นซันนี่นะครับซันนี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ยังอยู่นะครับซันนี่ยังอยู่ ใครหาอยู่นะครับซันนี่ก็มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็มีเข้าใหม่ก็คือ Mark Three นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark Three นะครับ คันนี้เป็น มาพร้อมกันกับเทเลอร์เลย เทเลอร์ก็ ห้าแสนเก้า Mark Three ก็ สี่แสนเก้า นะครับ Mark Three เดี๋ยวทำระบบไฟให้ ทำไฟให้ แล้วก็มีลายแยกให้ด้วย สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ไปดูฝั่งไหนก่อนละ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ นู่นนะครับ เซต เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ เซต เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่งคันนั้นก็ เจ็ดแสนห้า นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่มาดูตัวตึงของเรานะครับ คันนี้นะครับเป็น S เอเป็นโกมาสุสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ คันนี้ผมไปซื้อมาเองนะครับ เป็นสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ คันนี้ เก้าแสนห้า สวยมากนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้เป็นโกมาสุสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ สองร้อยรุ่นเจ็ด ผมไปซื้อมาเองสภาพสวยๆเลยนะ คันนี้ใครได้ไปนี่ บอกเลย คุ้มค่านะครับ เก่าเก็บนะครับคันนี้นะครับ นี่ดูภายใน นะครับ ซีเรียนแปดหมื่นกว่าแล้วนะครับ ก่อนที่จะออกรุ่นแปดแล้วนะครับ คันนี้ สภาพสวยนะครับ ใครหาไว้ใช้งานก็ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ มาดูคันนี้ได้เลยนะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยกิฟนะครับ คันนี้เก้าแสนกว่านะครับเนี่ย รุ่นแปดนะครับ แต่สู้คันนี้ไม่ได้หรอก คันนี้สีเดิมสวยกว่านะครับ สภาพสวยๆเลย คันนี้ใครได้ไปรุ่นเจ็ดเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็แท็กเตอร์สองคันนี้เป็นรุ่นหกนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็คันนี้เป็นล็อกกี้นะครับล็อกกี้สองสี่ศูนย์นะครับสองเพา สองเพามีบันไดด้วยนะครับสองเพามีบันไดด้วยก็ ห้าแสนห้านะครับคันนี้ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ใครมาซื้อเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับเป็นคัสซีใหญ่นะครับ เป็นคัสซีใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้เป็นคุมัสุ สองร้อยนะครับ เก้าแสนห้านะครับสองร้อยรุ่นแปดนะครับเก้าแสนห้าหมื่นบาทเอ้ย คันนี้เก้าแสนคันนี้เก้าแสนบาทนะครับ คันนี้เก้าแสนบาทคันนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ คันนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ แล้วก็ คุมัสุ พี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นหกนะครับคันนี้ คันนี้ร้อยยี่สิบรุ่นหกคันนี้ หกแสนห้านะครับ หกแสนห้าแคทนะครับ แคท ดี ทู คันนี้นะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ แคท ดี ทู คันนี้ คันนี้ก็ แซด เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบไอ้ร้อยสามห้าคิดหนึ่งนะครับ หกแสนห้านะครับหกแสนห้าใครอยากซื้อสภาพไหนเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ คันนี้ คันนี้เจ็ดแสนห้าหรือเปล่าประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิด แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดสามนะครับ คันนี้ก็ แซด เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งนะครับคันนี้ แซด เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งคันนี้ก็ หก ไอ คันนี้แปดแสนห้าใครซื้อก็มาคุยกันได้นะครับราคาลงได้อยู่นะ ราคานะครับนี่ มาดูฝั่งนี้นะครับ คันนี้ก็ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้ล้านห้าหมื่นครับเป็นเอ้ย คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะ คันนี้เป็นโคมาสุ ร้อยสามสิบรุ่นแปด เอ็ม โอ จอเหลืองกล้องหลังนะ นี่ คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งล้าน เฮ้ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับเป็น แคทนะครับสาม สาม สามหนึ่งสอง ดี ทู นะครับ สามหนึ่งสอง ดี ทู นะครับคันนี้นะครับ แล้วก็มา ร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบคันนี้ยังอยู่นะครับเป็นร้อยสี่สิบนะครับ Super X นะครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็มาคันนี้ก็เป็น ซูเปอร์นะครับคันนี้ซูเปอร์มีลายแยกให้ด้วยนะครับมีลายแยกให้ด้วยใครซื้อเดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ แล้วก็มาโดยคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็น Super X นะครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเป็นร้อยสี่สิบ Super X นะครับ เป็นคัน ร้อยสี่สิบ Super X นะครับ มาคันนี้ก็ เป็นซูเปอร์นะครับหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วก็มาคันนี้ก็หกแสนบาทนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับใครหารุ่นไหนอยู่ มีรถเก่าอยาก turn ได้รถใหม่หรือว่าอยากเป็นแบบไหนมีรถไถสองคันนะครับหกแสน หกแสนสามกับหกแสนห้านะครับคันนั้นตู้แอร์นะครับ หกหกสี่ศูนย์นั้นหกแสนสามหมื่นบาทนะครับ ผ่านหน้าผ่านหลังเป็นไทยเฮงหลีนะครับ อันหน้าไออันหลังก็หกแสนห้านะครับนู่น รถเล็กนะครับรถไมคโครเล็กนั้นก็ สองแสนกว่าบาทนะครับสองแสนกว่าบาทใครหาไว้ใช้ทำสวนก็มาดูได้นะครับคันเล็ก นะครับ คันนี้เก้าแสนบาทนะครับเป็นคุมัสุสองร้อยรุ่นแปดนะครับ เก้าแสนบาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวน้อยผ่อนสบายดาวแสนบาทก็ได้นะครับนี่คันนี้ก็ รอเก็บงานอยู่นะครับถอดตูดรอเก็บงาน นะครับนี่ ใครหาอยู่นะครับนู่นรถตักก็ราคาย่อมเยาสองแสนกว่าบาทนะครับ นี่ คุมัสุ ร้อยสามสิบแปดคันนี้นะครับมาใหม่นะครับ สองคันนะครับเดี๋ยว ไม่ต้องเก็บงานอะไรครับรถสามพันชั่วโมงสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เบาะยังติดเนี่ย เบาะยังกิ๊บเลยนะครับเนี่ย ดูอะ คันนี้สามพันกว่าชั่วโมงนะครับสามพันอันนี้สามพันเท่าไหร่วะสามพัน เจ็ดสามพันแปดในประมาณนี้แหละนี่ครับ ฟรี พี เอ็ม เจ็ดพันชั่วโมงนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ หารุ่นไหนอยู่นะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรทิ้งไว้หน้า ไอ้นี่ตลอดนะครับ นี่ครับ หารุ่นไหนอยู่มาร์คทงมาร์คทีนะครับสองร้อย เอส เค สองร้อยนะครับรุ่นไหนได้หมดนะครับดูสมิทโมนะครับ สมิทโมคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับไอโมนะครับเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนโซ่ให้ใหม่นะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับไปพร้อมใช้งานได้เลยไอโมระบบดีนะครับหมื่นชั่วโมงนะครับ คันนี้เป็น Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับขายแล้วนะครับไปแล้วนะครับ คันนี้ เอ็กซ์ เอ็ม ไปแล้วนะครับ คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ห้าจี นะครับ ห้าจี หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ คันนี้หนึ่งล้านห้าหมื่นนะ โคมัสุร้อยสามสิบรุ่นแปดนะครับ เอ็ม โอ จอเหลืองกล้องหลังนะครับ คันนี้หนึ่งล้านกับห้าหมื่นบาทนะครับใครหาราคาย่อมเยา ทุนน้อยนะครับเคยใช้มากตรงมากทีหรืออยากใช้ ลองใหม่ๆบ้างก็มาดูคันนี้ได้นะครับก็หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทดาวสองแสนห้าจัดไฟแนนซ์แปดแสนนะครับส่งอยู่ประมาณสองหมื่นนิดๆนะครับ คันนี้ก็เป็นแคทสามสองสามหนึ่งสองดีนะครับคันนี้แปดแสนห้านะครับคันนี้ แปดแสนห้านะครับ รถน้ำนะครับรถน้ำเป็น ฮีโน่นะครับ เป็นเกียร์เอตันนะครับเครื่องสองร้อยกว่าแรงนะครับ เป็นเกียร์เอตันนะครับรถดับเพลิงนะครับ นี่ เป็นสองเพานะสองเพานะครับคันนี้นะครับ คันนี้เจ็ดแสนกว่ามั้งน่าจะไม่ผิดน่าจะเจ็ดแสนกว่านะครับ คันนี้น่าเจ็ดแสนกว่านะครับเป็นสองเพานะครับ เป็นรถน้ำนะครับ รถ รถดับเพลิงเก่านะครับใครหาไว้ใช้งานก็ลองมาดูคันนี้ได้นะ คันนี้เหมือนกันนะครับคันนี้ก็รถเอรถ สามพัน ชั่วโมงนะครับ สามพัน ชั่วโมงนะ อันนี้ สามพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ ทำบุ้งกีให้แล้วนะครับรอทำใส่บุ้งกีอยู่นะครับ นี่ ตอนแรก พี เอ็ม ไป สองพันเก้าร้อย นะครับตอนนี้ สามพันสองร้อย นะครับ สภาพดู มีอยู่สองคันนะให้เลือกใครหาไว้ใช้งานนะครับ มีอยู่สองคันให้เลือกนะสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้สวยจัดเลย นะครับสีเดิมๆเลยนะครับ บุงกีเขาอยู่นี่นะครับเอาบุงกีไปทำอยู่นะครับเปลี่ยนพื้นใหม่นะครับลายแยกนั้นก็ขายนะใครหาอยู่นะครับ ตัวแยกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Super X นะครับสองร้อย รุ่นแปด Super X นะครับคันนี้ก็หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทนะคันนี้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ สภาพเก็บงานให้เรียบร้อยแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่ ภาพเก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็น Super X นะครับคันนี้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ Super X เรายังเหลืออีกหลายคันนะครับดาวน้อยผ่อนสบายนะครับ มาได้เลยทางนี้นะครับ คันนี้ก็ เป็น Super X เหมือนกันนะครับหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทเหมือนกันนะครับ ดาวน้อยผ่อนสบายนะครับเป็น Cat ดี ทู ฝั่งนู้น Cat ดี ทู นะครับ Cat ดี ทู หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทคันนี้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทครับ ใส่ใครหาอยู่นะครับคันนู้นเป็น Cat คันนี้เป็นโกเบนะครับ ก็ ลองมาดูได้นะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับอยากได้ตัวไหนอยากได้รุ่นไหนก็มาโทรสอบถามได้เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ อยากให้เก็บตรงไหนเพิ่มอยากทำตรงไหนเพิ่มบอกได้เลยนะครับบอกได้นะครับก่อนที่จะออกจากนี่นะครับเรายินดีให้บริการนะครับ ทำให้ท่านนะครับก็ มีให้เลือกหลากหลายอยู่นะนี่ก็มี Super X เข้ามาใหม่อยู่คันหนึ่งกำลังเก็บงานอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีรถอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันอยู่นะครับ ก็มีให้ท่านเลือกอยู่อยากได้รุ่นไหนนะครับ โกบีโคมัสุมีแคทมีฮิตาชินะครับมีเอโมนะครับ ก็ อยากได้สองร้อย ร้อยยี่ ร้อยสามได้หมดนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ฮิตาชิก็ยังพอมีนะครับให้ท่านได้เลือกได้ชมนะครับ นี่พี่โมเราก็ เปิดฝากระโปรงไว้ทำไมเนี่ย เปลี่ยนโซ่ให้ใหม่นะโมนะ ดูว่าช่วงล่างเต็มไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ ฟิล์มประมาณนี้เลยนะครับนี่ คันนี้ก็ไปหลังสงกรานต์นะเนี่ย น่าจะวันที่ วันที่เท่าไหร่ดีเนี่ยรอเจ้าของดูก่อนนะครับเป็น Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับคันนี้ ไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนนะครับหารุ่นไหนอยากซื้ออยากขายแลกเปลี่ยน return ราคาซื้อเข้ามาได้เราซื้อซื้อนะครับ ขายได้ขายนะครับหรือว่าอยากมีรถเก่ามา turn เป็นรถใหม่มาร์คทงมาร์คทีหรือว่ารุ่นไหนก็มาดูได้นะครับหรือว่า อยากมา turn เป็นเงินดาว <coughs> อยากเอารุ่นเก่ามา turn เป็นเงินดาวเบื่อแล้วนะครับอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่บ้างมีสองร้อยอยาก turn เป็นร้อยสี่ร้อยสามก็มาคุยกันได้นะครับ เป็นแบบไหนก็เอาเป็นเงินดาวเป็นดาวครึ่งหนึ่งเลยไม่ต้องใช้คนค้ำหรือว่าดาวแบบไหนก็มาคุยได้ครับหรือว่าอยากเลิกกิจการอยากขายออกเป็นเถ้าแก่เป็นเฮียอยากขายออกก็มาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับฝากกดติดตามเพจด้วยครับเสี่ยนายแม็คโคซิ่งเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมี รถใหม่ๆมานำเสนอก็เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ